ครูจะพาทุกคนสวดคาถาของหลวงพ่อโสธร และครูจะมาแบ่งปันในการสร้างตัวตนเนาะ ใน YouTube นี้ของใน Facebook ให้ได้ตังค์แต่ครูเน้น สร้างตัวตนในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok กับเพจ Facebook เนี่ยอาจจะแบบ สอนวิธีการทำแต่หลักๆทำติ๊กทำ YouTube ก่อน เราต้องการดึงคนเนี่ย ให้มาขายของใน Facebook นะคะว่าขายยังไง นะเราต้องการหาคนในช่อง YouTube นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรา เราเจอแต่คนคุณภาพ ที่มาซื้อสินค้าเรา แล้วก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราอยู่ทุกวันเนี้ย อ่ะวันนี้ครูจะขอบารมีหลวงพ่อ แล้วก็นั่งพอแบ่งปันจิตครูจะพาทุกคนนั่งสมาธิเนาะเมื่อคืนนี้ครูสวดมนต์แล้วครูเอาอัพคลิปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติโสธรนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะหน้าทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นากาโรกุกสันโทสิโรมัตนีโมกาโร โกนาคามโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโรสีสายกามุนีโคตโมยะกันนียะกาโรอริยเมตไตโยชีวหาทีเปปัจจาพุทธานามามิหัง ความรู้ต่างๆครูได้ มาแบ่งปันทุกคนในวันนี้เป็นความรู้จากสมุดธรรมะเล่มนี้แหละวิธีการเบิกบุญเนาะแล้วก็วิธีการแผ่บุญ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นที่มันเป็นเนี่ยเพราะอะไรในสมุดธรรมะนี่สอนเราเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวร ทำเรานะคะแล้วเราเนี่ยวิธีคือแก้กรรมปัญหาชีวิตกินอย่างไรให้ไร้โรค อ่ะ แล้วทีนี้ครูก็จะสวดคาถา ของหลวงพ่อพระศรีวลี เข้าไปด้วยนะคะทุกคนในจิตของครูที่จะระลึกถึงท่านนะ สีวลีจะมหาเทโรเทวตานะปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิ สีวลีจะมหาเทโรยะขาเทวปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเทระเอตังคุณังสวัสดลาพังพวันตุมี ขอบารมีของอุปพระอุปคุตมาอยู่กับลูกด้วยเพราะว่าไม่รู้จักคาถาท่านจำไม่ได้อิมินาสการเรนะสาวกสังโฆกจานะเถโรมหาเตชาวันโตพุทธโพวโหปาริตาโลอิทิลิติตะมรตังสารนังคฉามิแล้วก็สัมมาอรหังเนาะ คาถาพยมราชเอาไหม นะ ปะโตเมตังปะละชีวิตนังสุขะโตจุติ จิตตะเมตะพิพานังสุขะ โตจุติป้องกันภัยพิบัติทั้งปวง ของหลวงพ่อ อ่า สวดเมื่อคืนแล้วสวดเมื่อเช้าอีกก็ได้จริงๆต้องวิธีการไหว้หลวงพ่อของหลวงพ่อหลวงปู่ทวดเนาะ ให้หา ธูปแขกเก้าดอกมะลิเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบระลึกถึงท่านขอบารมีต่างๆที่ ที่ต้องการสวดพระคาถานี้นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ถ้าเราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ก็คือมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ <laughs> เคยเป็นมาแล้วแต่ถ้าเราไม่อยู่กับท่านนะสิมันแตกต่างกันมากค่ะนะนุ่น เราจะอารมณ์ไม่ดีถ้าเราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะอารมณ์ดี อิปิโตอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มารานังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายขาพันตา ภัคทาภูริโตเวสสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ทุกคนรู้ความหมายว่านะโมตัสสะ ความหมายคืออะไรไหมคะนะคะความหมายคือให้เราระลึกถึง ผู้มีพระคุณเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานถ้าสมมติว่าวันนี้เจอปัญหาอะไรเราก็จงหาความรู้ในโลกโซเชียลเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเนาะ อย่างน้อยการที่เราออกมาทำความดีมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนในช่อง YouTube เนี่ยสมมติว่าคุณไม่เคยทำช่อง YouTube เลยคุณก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่สามารถทำช่อง YouTube ได้หมดทุกคนอย่ามีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นเรียนรู้เอาถ้าพออ่านเชื่อไหมในแต่ละประเทศในการเล่น YouTube เขามีคนสอน ของแต่ละประเทศ เราก็ขออธิษฐานจิตเนาะให้เจอกัลยาณมิตรทั้งหมดหนึ่งล้านคนในช่อง YouTube เนี้ยมาร่วมเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน นะหากใครที่อยากรอดอยากรวยก็มาร่วมกดไลค์กดแชร์ ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันให้พลิกชีวิตไปด้วยกันให้มีเงินปลดหนี้ก้อนใหญ่ไปด้วยกันเนาะ เราจะปั้นคนอ่ะให้มีรายได้ตั้งแต่วันละหนึ่งพันบาท ยันสี่พัน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเป้าแต่ครูต้องการปั้นคนหนึ่งเดือน ให้ได้กำไรหลักล้านไปด้วยกัน ต่อวันก็คือถ้าขายปลีกได้สิบก้อนได้สี่ร้อยกว่าบาท สามสิบก้อนได้พันกว่าบาทถ้าขายหนึ่งร้อยก้อนถ้าขายปลีกปั้นคนด้วยเนาะขายปลีกในที่นี้นั่นเน้นปั้นคนค่ะนะคะก็ได้กำไรประมาณ อ่า สี่พันกว่าบาทครูก็เลยว่า ครูตั้งเป้าอยากปั้นคนให้ได้กำไรวันละสี่พันบาทไปด้วยกัน มีใครไหมหนึ่งร้อยคน ต่อวันเนี่ยนะจริงๆเรารับคนเยอะมาก นะมากกว่า หนึ่งพัน คนค่ะนะคะที่จะมาขายแบรนด์เราเนาะรุ่นแรกนะเออในช่อง TikTok เราไปตั้งเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องการคนมากกว่า ห้าหมื่น คนก็ขายให้ลูกค้าด้วยตัวแทนเราแค่ หนึ่งพัน คน นะคะเน้นขายให้ลูกค้านะคะทุกคนใน TikTok เนี่ยนะเออจะเน้นขายปลีกอะนะขายปลีกขายส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใน YouTube เนี่ยเน้นปั้นทีมแล้วก็สร้างตัวตน เพื่อทำความดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ วันนี้ พอเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จใช่ไหมให้เรา จะพานั่งสมาธิก่อน แล้วแผ่บุญแล้วระลึกถึงบุญที่เราเคยสะสมมานะ อารมณ์ดีมีความสุขเงินก็จะไหลมาเทมานะคะ ใครที่แบบอยากได้เงินเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องเช่น เงินไม่พอใช้มีหนี้ ครึ่งแสนหลายแสน หรือมากกว่านั้นอยากมีเงินมีหนทางที่จะทำให้เรามีเงินปลดหนี้ สิ่งที่ครูทำอยู่ทุกวันนี้ความรู้เนี่ยฟรีเรียนฟรีทำฟรี เอาแค่ประสบการณ์ของเราออกมาสร้างตัวตนแบ่งปันทำความดีนะหรือคุณไปศึกษาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทีก็ได้ไปหาครูหาบาอาจารย์เอาแล้วก็มาทำ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม ทุกคนเวลามาเรียนรู้เนี่ยพอที่จะแบ่งปันได้ไหมเออมีใครที่อยากทำกับเราไหมไม่ได้ยากเลยเนาะ สังเกตไหมเวลาครูแบ่งปันบางทีครูอาจจะพูดไวเนาะอย่ารู้สึกว่าครูพูดคนเดียวนะอย่ารู้สึกว่าครูทับทิมพูดคนเดียวนะทุกคน อะไรในอดีตก็ช่างมันเนาะครูจะเริ่มทำให้ดีสุดถึงแม้วันหนึ่งอะ เราตั้งใจทำแล้วเราผิดพลาดมันก็ดีกว่าเราไม่ทำ ต่อให้เขาใครเขาด่าเขาว่าเราในสิ่งที่เราทำผิดพลาดก็ช่างแม่งช่างมัน แต่อย่างน้อยเราก็ได้ฝึกตัวเองในในการทำความดี บางทีเรารู้สึกนะเวลาเราแบ่งปันอะทำคลิปแต่ละคลิปอะแม่งเราตั้งใจเราให้สุดไม่มีกัก ส่วนใครจะเห็นคุณค่าในตัวเราหรือเปล่าก็ช่างแม่งช่างมันเหมือนกันค่ะไม่สนใจ รู้แต่ว่าเต็มใจให้เต็มใจช่วย คือบางทีที่เราเจอนะ แต่ไม่เอาแล้วอธิษฐานจิตค่ะขอเจอแต่กัลยาณมิตรที่ชอบทำดีทำบุญชอบช่วยเหลือสังคม อยากไปพระนิพพานอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราอยากมากๆพอลดความอยากค่ะ อยากได้อยากได้ดีอยากได้ดีอยากมีชีวิตดีอยากมีเงินเยอะๆ พออยากแล้วก็ลดความอยากค่ะแล้วมันจะได้ค่ะ ถ้าเราไม่มีความอยากนะเพื่อนๆคุณจะไม่อยากทำหาอะไรเลย คุณก็จะบอกว่าแค่นี้ละพอแล้ว ถ้าคุณไม่เจอโมเมนต์วันที่นะครูอะ มีเงินอยู่สองร้อย ตั้งใจเก็บนะเก็บตังไว้บางทีอะ ลูกร้องไห้ จิตของเด็กอะมันมันไม่เหมือนเราเวลาเราคุมตัวเองเราทำคุมได้วิธีคิดเนาะ เด็กมันอยากจะกินนู่นกินนี่อะ เราก็ต้องเอาเงินที่เราเก็บไว้อะมาซื้อให้ลูกเรากิน ครูมันแบบ เคยเจ็บใจมาก่อนว่า ตรงที่ว่าเวลาลูกอยากกินอะไรอ่ะ แม่งกูไม่มีเงินซื้อให้ลูกกินอ่ะ เราก็เลยดึงเอาความคิดที่เราเคยขายของออนไลน์มาแม่งตอนนั้นกูขายของออนไลน์พาลูกไปเล่นสวนน้ำ อยากกินบาร์บีคิวก็พาลูกไปกิน อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปเที่ยวก็เพราะอาชีพออนไลน์นี่แหละ ทุกวันนี้ครูปลุกพลังตัวเองค่ะว่า คอยดูนะ คนอย่างอีนิดนี่แหละ คนอย่างนิตยากรโสภานี่แหละ จะทำให้ตัวแทนจำหน่ายของฉันนะ ขายดีขายปังยกทีม มีชีวิตดีเพราะเป็นลูกศิษย์ของฉัน กูจะพาพวกมันทำความดี กูจะพาพวกมันมีชีวิตดีเพราะเป็นลูกศิษย์ของกู เพราะเป็นตัวแทนจำหน่ายของกู กูจะเอาประสบการณ์อะที่กูขายดีขายปังเนี่ยมาสอนพวกมัน อะไรที่ไม่ดีกูจะเลิกทำเนี่ย กูจะบอกตัวเองแบบนี้ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ติเรา เราก็จะบอกตัวเองว่า กูจะแก้ไข กูจะไม่อยู่แค่นี้ กูจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แล้วกูจะหาครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้น หรือไม่มีก็ไม่เป็นไร กูอ่านหนังสือเอาเอง กูสวดมนต์เอาเอง กูอ่านเอาเองแล้วเนี่ย ความรู้ อย่าให้มันเป็นแค่ความรู้ค่ะ อย่าให้เป็นแค่ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่จงใช้ความรู้ที่เราอ่านเนี่ย เอามาช่วยคน ไม่ต้องสนใจว่าใครจะว่าทำดีเอาหน้า กูไม่ได้ทำดีเอาหน้า ถ้ามึงอยากได้หน้ามึงก็มาทำสิ บอกมันนะคะ มึงอยากได้หน้าได้ตา มึงอยากที่กูทำทุกวันนี้กูทำความดี เพราะว่ากูอยากช่วยเหลือครอบครัวกู แล้วกูก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้ว่ากูไม่ใช่คนนิสัยดีที่สุด แต่กูจะทำให้ดีที่สุด ในแบบของกู ส่วนใครจะรักก็รัก ใครจะชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบช่างแม่งทั้งนั้น ดีกว่าไม่ทำอะไรนะคะ ดีกว่าปล่อยเวลาทิ้งไป ดีกว่าตายไปเฉยๆ อย่างน้อยกูก็ได้ทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้ลูกกูวันข้างหน้า กูจะบอกลูกกูว่ามึงไปเรียน YouTube นะลูกนะ ชื่อช่อง YouTube ว่าครูทับทิมกดแรงดูดเนรมิตชีวิตนะลูกนะ แล้วหนูกับน้องอ่ะ จะไม่มีวัน อดอยาก หนูจะมีอยู่มีกินดี ลูกจะได้มาฟังแล้วว่า แม่บอกให้หนูทำดี หนูทำนะลูกนะ อย่าใช้ชีวิตไปเฉยๆ ทำ YouTube นะลูกนะ อยากเป็นทุกวันนี้ข่อยก็บอกลูกข่อย หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่สไปซ์ใช่ไหมนะ เอส พี ดี เนาะ หรือเขาดูช่อง YouTube หลายช่องที่ลูกที่ครูเจอรู้จักยูทูบเบอร์อ่ะ เพราะลูกชายครู ลูกชายครูชื่อยุทธนาพุทธขันธ์นะคะ อ่า น้องสไปซ์นะคะทุกคน แล้วครูก็ไปติดตามเขาอยู่ทุกวันนี้ ที่รู้จักน้องสไปซ์ เอส พี ดี น้องเก๋ไก๋ หรือพวกพวกที่พวกพี่พวกน้องที่ทำช่อง YouTube อยู่ทุกวันนี้ เพราะลูกชายข่อย ลูกชายข่อยเรียนบ่เก่งกับพี่น้อง ข่อยเคยแบบเครียดกับลูกชายข่อยมาก่อน ข่อยเคยด่าเคยว่าลูกข่อยมาก่อน ทุกมื้อนี้ข่อยบ่ด่ามันแล้ว ข่อยลองคิดใหม่กับลูกข่อย เฮ้ยเหมือนเรานี่แหละ เราจะไม่ด่าตัวเองแล้วเราก็จะชื่นชมตัวเอง ว่าเราเก่งว่าเราทำได้เราสำเร็จได้เราเป็นแม่ที่ดีของลูกได้เราจะหาเงินเลี้ยงดูเขาได้เป็นอย่างดีได้เราจะไม่ยอมให้ลูกเราแบบ อดๆอยากอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากได้ของเล่นอะไรก็ได้อยากไปเที่ยวที่ไหนก็จะพาเขาไป เราไม่อยากเป็นพ่อเป็นแม่แบบนี้ทุกคนเคยคิดแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณไม่เจอปัญหาชีวิตคุณคงไม่ออกมาทำอะไรใหม่ๆหรอกเหมือนครูเนี่ย ครูเคยแบบเจ็บหัวใจร้องไห้ท่านเหมือนเขาเอออย่างเงี้ยพี่น้อง นอกจากปัญหาเรื่องความรัก แฟนเอาเงินให้ใช้ เลี้ยงลูกเป็นอย่างดี เวลาเอาให้ใช้เขาจะบ่นเขาจะด่าเขาจะว่าเราค่ะ ร้องไห้มากี่ครั้งแล้วไม่รู้แล้วก็เคยคิดแบบนอกใจเพราะว่า แฟนทำแบบนี้กับกับครูนี่แหละค่ะ แต่ผลสุดท้ายครูก็ไปจากเขาไม่ได้เพราะความดีของเขาเขาก็คุ้มครองเราตลอด แต่การที่เขาบ่นด่าว่าเราอ่ะเราก็ให้อภัยเขาตลอดค่ะครูให้อภัยแฟนมาหลายครั้ง เพราะว่าครูนึกถึงความดีของเขาค่ะครูเคลียร์ความความสัมพันธ์ในใจกับตัวเองว่า ถ้าเราจะมีแฟนอ่ะ ผู้ชายคนนั้นต้องดีแฟนใหม่เนาะสมมติว่ามีแฟนใหม่ผู้ชายคนนั้นต้องดีกว่าผัวเก่า ผู้ชายคนต้องหาเงินเลี้ยงเราได้ ใส่ใจเราได้ เนี่ย อดีตที่ผ่านมาครูมองแต่ข้อไม่ดีของแฟนไงคะทุกคนเป็นไหมเรามองแต่ข้อไม่ดีของแฟนก็เลยกลายเป็นน้อยใจก็เลยกลายเป็นเกลียดสามีเรา เพราะเขาก็ทำไม่ดีกับเราจริงๆเช่นสมมติว่าผัวเขาตีเขาเตะเขาด่าเขาว่าเขาพูดไม่ดีกับเราเนี่ย เราเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะว่าต่อนี้เราจะแผ่บุญให้เขาให้เขาแบบคิดดีพูดดีกับเราให้เขาพูดจาเพราะกับเราให้เขาแบบหาเงินได้เยอะมีเงินเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี แล้วเราจะตั้งใจหาเงินช่วยเขาให้เขามีชีวิตดีไปด้วยกัน ยิ่ง เราบ่นกับปัญหาค่ะยิ่งทะเลาะกันทุกวันนี้ต่างคนต่างเงียบ เหมือนวันวาเลนไทน์นี่ค่ะเราขนาดแซวเล่นนะว่าเออ วันวาเลนไทน์ก็ไม่เคยแบบ ซื้ออะไรให้เลยไม่รู้เป็นสิบปีคบกันมาสิบกว่าปีแล้วพี่น้องที่ลูกไป น้องวินอยู่ปปสี่ละ ดอกกุหลาบสักดอกยังบ่มีจ้ะพี่น้องแต่ว่าเราก็หาเงิน ให้ข่อยใส่อยู่ซุมื้อนั่นแหละ นี่แหละข้อดีของผัวข่อย ข่อยก็เลยคิดว่าเอออยากกินหยังเขาก็ซื้อให้ข่อยกิน กับครอบครัว ทุกวันนี้ครูบอกเลยว่าครูเน้นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแล้วเพราะว่าพอแล้วนะ เรื่องเรื่องผู้ชายอยากมีแฟนอะไรเงี้ย ก็เคยคิดแหละก็อยากมีจริงๆแหละเพราะว่ารู้สึกว่า แฟนเขาไม่ได้ใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องเซ็กอะนานๆทีก็แบบกับว่าสี่นะพี่น้องข่อยก็แบบ อายุข่อยก็น้อยอยู่จั่งซี้จ้ะ ข่อยก็เมื่อยท้อแท้กับชีวิตคู่ห่างเที่ยข่อยก็เว้าเว้ากับผัวข้อยเลยว่า บั้นปลายชีวิตอะขอไปเลี้ยงอีแม่เด้อนะ อ้ายสิไปทางใดก็เรื่องของอ้ายเถอะจั่งซี้นะเคยเว้ากับผัวแบบนี้จ้ะนะคะ เคยเว้ากับเขาแบบนี้อีหลี เรารู้สึกแบบ ท้อถอยกันในเรื่องความรักอะนะ เพราะรู้สึกว่าอยู่นำกันแล้วแบบเป็นหยังคือบ่มีความหวานความแหววมาแบบ คนเราเกิดมาทั้งทีพี่น้องถามแหน่ผู้เจ้าเป็นผู้หญิงอะคันเจ้ามีผัวผู้เจ้าอยากมีผัวแบบใดเอา นอกจากหาเงินให้เราอะ เรื่องสีอะสำคัญที่คนเราทะเลาะกันเลิกกันน่ะเพราะว่าบ่สีกันนี่แหละจ้ะพี่น้องเออบอกเลย หรือความบางทีไม่สวยไม่งามพูดจากันไม่ดีเงี้ย พูดจาไม่เพราะผู้หญิงบางคนเนี่ยทิ้งผัวไปก็เพราะว่า ปัญหาก็เรื่องเซ็กอะหรือบางทีแบบ ด่าว่ากันบ่อยๆอะทนไม่ได้ก็เลิกไปเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็เพราะครูบาอาจารย์กฎแรงดูดกฎจักรวาลแหละก็ให้เราแบบถามใจตัวเองว่าให้เราไปเคลียร์ความสัมพันธ์ ว่าจะเอายังไง แต่ผัวเราก็รั้นทางเดียวแค่กูมีเงินให้มึงแดกเนี่ยนะ ก็ก็พอแล้วอย่าอยากได้อันนี้เลยอย่างเงี้ยอยากได้ดอกไม้อย่างนี้เลย จริงๆแล้วคนเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณมีแฟนอ่ะคุณก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้เขาด้วย ไม่ใช่ให้เขาอยู่กับคุณเหมือนเป็นของตายอ่ะ ทั้งๆที่เขาพยายามทำดีกับคุณอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีเงินช่วยคุณแต่เขาเขาเลี้ยงลูกให้คุณไหมเขาเป็นเมียที่ดีของคุณไหม คนเป็นผู้ชายอ่ะต้องใส่ใจเรื่องนี้ บางทีได้โทรศัพท์มา ได้โทรศัพท์มาใหม่ก็บอกว่าเพื่อนคนนั้นคนนี้เอาให้ ผ่อนเขาเอาแต่กูอยากจะรู้เลยว่าคนที่ support มันอยู่ทุกวันเนี้ย เอาโทรศัพท์ให้เอาอะไรดีๆมาให้เนี่ยกูเป็นใคร เป็นน้องที่ทำงานน้องแบบไหนเนี้ยอยากรู้เหมือนกันแต่ครูไม่ไม่เซาซีนะ ครูบอกเลยว่า คนเราอ่ะ มันจะรักเราจริงมันจะออกไลน์ถ้ามันจะออกไลน์มันจะออกไลน์มาเรื่อยๆเอง ที่มันพูดจาไม่ดีกับเราบ่อยๆบ่อยๆอ่ะ เราก็จะนิ่ง บ่นอะไรพี่ก็ปล่อยมันบ่นทุกวันนี้ค่ะ นะผัวพี่นิดบ่นอะไรพี่นิดปล่อยให้ ผัวบ่นเนี่ยค่ะ พี่ก็เลยบอกตัวเองว่าตอนนี้จะสวดมนต์นั่งสมาธิมากขึ้น จากที่เคยทำไม่ดีอ่ะ จากที่แบบนอกใจใช่ไหมคะครูก็ไม่นอกใจ แต่ครูจะเน้นมันเนี่ยเรื่องสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ครูจะทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญ ไปพระนิพพานดีกว่าหาเงินเลี้ยงตัวเองให้ได้วันหนึ่งถ้าไม่มีเขาเราต้องอยู่ได้ไงทุกคน ข้อสำคัญที่เนี้ยครูสรุปให้กับตัวเองเลยค่ะถ้าใครเจอปัญหาคล้ายครูนะ ไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้วันหนึ่งเราต้องไม่จากเป็นก็จากตายหรือ ถ้าวันหนึ่งเราต้องตายอ่ะ เราต้องมีทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกเรา ที่ครูตั้งใจทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อคนที่มาติดตามด้วย เพื่อชีวิตครูด้วย ครูทำให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ทุกคนรู้ไหมว่าปัญหาชีวิตที่มันเจอเนี่ยหลักๆที่ทะเลาะกันเลิกกันเพราะการเงิน แล้วก็เรื่องเซ็กด้วย แล้วก็เรื่องที่ไม่ support เรื่อง มันต้องมีความหวานเหมือนจีบกันใหม่ๆตลอดเวลา มันต้องมีความสุขให้กันและกันด้วย ไม่ใช่แบบเหมือนเหมือนปลาตายที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ จะเปรียบเทียบกับอะไรวะ เหมือนเหมือนนอนกับหมอนข้างอ่ะ เออเนาะ เชื่อว่าผู้หญิงผู้ชายคนไหนก็คงไม่อยากอยู่กับหมอนข้าง <laughs> จริงไหมมีผัวก็เหมือนไม่มีผัวอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็คงไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นหรอก จริงไหมรวมกับตัวครูด้วย ครูก็เคยพูดตรงๆกับแฟนเหมือนกัน แต่เขาก็ยังไม่ได้ให้เติมเต็มในเรื่องนี้กับครูเลยค่ะ นะ ครูก็เลยว่าเออถ้าถ้าการผิดศีลมันไม่ดี หนูก็จะไม่ผิดศีล แต่หนูก็จะรักตัวเองมากขึ้น หนูจะสวดมนต์นั่งสมาธิขยันหาเงินเลี้ยงตัวเองให้รอด แล้วก็เลี้ยงแม่ให้รอดก็พอแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ให้ตัวเองมีชีวิตดีๆสมปรารถนา มีธุรกิจเป็นของตัวเองที่เจริญรุ่งเรือง บางทีแฟนเคยดูถูกครูนะ ตั้งแต่ครูขายของออนไลน์มาเนี่ย มันมีโมเมนต์ที่ครูทำไม่ได้ ขนาดแฟนเรายังขนาดนี้เลย คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้ค่ะ มนุษย์มันเห็นแก่ตัว มนุษย์เห็นแก่ตัวทุกคน แล้วคุณคิดว่าถ้าคุณไม่สร้างตัวตนอย่างเงี้ย คุณจะเจอเพื่อนที่แท้ไหม ไม่เจอ คุณต้องออกมาสร้างตัวตนคุณถึงจะเจอลูกค้าที่รักคุณจริง แล้วมิตรที่แท้จริง ขนาดผัวคุณยังเห็นแก่ตัวเลย หรือตัวคุณอาจจะยังเห็นแก่ตัวอยู่ นะคะ วันที่คุณไม่มีเงินสักบาท มีเพื่อนคนไหนที่โอนเงินสั่งซื้อสินค้าคุณนั่นแหละเขารักคุณ เหมือนเนี่ยเคยมีลูกค้าเยอะแต่ลูกค้าไม่ยอมมาขายของออนไลน์เลยค่ะ ครูเนี่ยเคยมีลูกค้า ซื้อเยอะมาก แต่พอครูมาแบ่งปันทำคลิปทำคอนเทนต์ตอนนั้นอะ ตอนเริ่มขายกระเป๋าดักซับนะคะ ลูกค้าหายหมดเลย ทั้งที่ลูกค้าคนนี้รักเรามาก ครูก็รักมันด้วย แต่บางทีเราเคยมีพูดไม่ดีกับมันด้วยทั้งที่ก็ห่วงมัน มันบอกให้ไปเอาไข่ก็ไม่ไปเอา ไปไหว้หลวงพ่อโสธร มันบอกว่า เมื่อวันนี้กูจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วให้พวกมึงมาเอาไข่ แล้วครูไม่ไปเอา แล้วครูก็นิ่งเฉย มันก็คงคิดว่า ลูกค้าคนนี้ลูกค้า วี ไอ พี เลย รักกันจนเป็นเพื่อนกันเลยค่ะทุกคน เหมือนแบบดีต่อกันอ่ะ มันก็คงคิดว่าเราโกรธมันหรืออะไร ก็ไม่ได้ไปหาเขาอ่ะ ทุกวันนี้ก็นั่งมานั่งคิดถึงคนคนนี้อยู่อ่ะนะ ก็คือแบบมันหาเพื่อนแท้ไม่ได้แล้วทุกคน แต่เราทำไมเราถึงคิดว่า แค่เราออกมาสร้างตัวตนแบบนี้ทำไมลูกค้าถึงไม่เหมือนเดิมอ่ะนะ เราก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อเวลาเราฝันใหญ่อ่ะ คนที่เขาไม่ได้ฝันใหญ่เหมือนเราอ่ะ เขาจะไปจากเรา เพราะอะไรรู้ไหม บางคนอิจฉาเรา บางคนกลัวเราได้ดีกว่า กลัวเราได้ดีกว่า ก็นินทาก็ว่าร้ายเราเหน็บแนมเรา คนเหล่านี้ไม่ได้หวังดีกับเราหรอกทุกคน คนที่กระแนกกระแหนพูดจาไม่ดีกับเราอะเลิกคบเลย ถ้าเวลาคุณออกมาสร้างตัวตนแบ่งปันทำความดีแบบเนี้ย เขาไม่ได้ฟังคุณจบ หรือในโลกออนไลน์เวลาเราขอเขามาเป็นเพื่อน add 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 เขามาเป็นเพื่อน เวลาโพสต์ของ ขายของ มันจะมีคนที่พูดจากับเราไม่ดีลงเฟซ คือคนแบบเนี้ยไม่ได้รักเราหรอกบล็อกไปเลย แต่เพื่อนที่มันรักหวังดีกับเรา มันจะคอยให้กำลังใจเรา เตือนสติเราให้เราได้ดี แต่ทุกวันแต่ก่อนครูก็คิดไม่เป็น ครูก็ดูคนไม่เป็น <coughs> เจอเพื่อนดีๆมาเยอะเหมือนกัน เพื่อนที่เขาแบบเออสมมติเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม เขาให้กำลังใจเรา นี่คือเพื่อนที่ดีนะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเพื่อนมันจะมาเอาอยากได้เงินกับเรา เหมือนครูเนี่ย ครูก็เป็นเพื่อนที่ดีให้กับทุกคนได้ ครูมาให้ความรู้ ให้วิธีคิด ให้ให้อาชีพในการหาเงิน ที่มันจะไหลมาเทมาไม่รู้จบ ในขณะที่กว่ามันจะเงินมันจะไหลมาเทมา คุณต้องยืนระยะสามเดือนตั้งเป้า ในการลงมือทำลูกข่อยตื่นแล้ว แต่เอ๋ว่าจะไปซื้ออย่างมากินได้พี่น้อง อ่ะ อ่ะขอจบคลิปนี้แค่นี้ขอแบ่งปันตอนนะจ๊ะนะ ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราทักมาที่ เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภา ให้เราคิดบวก ทำตัวดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็เลิกซะ เนี่ยกูก็เลิก กูรู้แล้วว่าการอยากให้ใครมารักเยอะแยะมากมายทำให้เป็นความทุกข์ รักตัวเอง เมื่อรักตัวเองมากพอ ลูกค้าก็รักเรา เมื่อเราทำตัวดีๆ ลูกค้าก็รักเราเช่นกัน ตัวแทนจำหน่ายก็ไหลมาเทมาหาเรา ใครไม่อยากทำมันต้องเสียเวลา เราก็เดินหน้าของเราให้ดีที่สุด ไม่ต้องโกรธไม่ต้องแค้นใคร คิดดีพูดดีทำดีในแต่ละวัน วันที่ผิดพลาดก็แก้ไขแค่นั้นเองค่ะ เนาะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆ เงินไหลมาเทมาไม่รู้จบค่ะ นะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ทุกคนได้สมปรารถนานะคะ